โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องชาวองุ่นแล้วก็พี่น้องชาววัวนะครับ ก็วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่เก้านะครับเดี๋ยวเราพา มาชมนะครับสวนองุ่นของมีตัง MT8 นะครับหรือว่าองุ่นข้างบ้านลาดกระบังนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับ มีโอกาสอันดีก็ อยู่บ้านครับ อยากจะถ่ายองุ่นที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ใช้ระยะเวลาทั้งหมดเจ็ดเดือนนะวันนี้นะครับ เดือนนี้เดือนที่เจ็ดนะครับก็ เป็นองุ่นสายพันธุ์ลัมโบนะครับก็เดี๋ยวพามาชมเรื่อยๆนะครับเป็นองุ่นสายพันธุ์ลัมโบนะครับ ที่เราได้มาจากพี่ในกลุ่ม องุ่นนะครับก็คือ อ่าพี่ติ้งนะครับวิรศักดิ์ฮักหิมห้วยน่านนะครับเป็นองุ่น อของจังหวัดน่านนะครับก็ได้แบ่งไอตัวต้นพันธุ์มาจากพี่เจนะครับเริ่มต้นครับ ก็ซื้อมาหลายสายพันธุ์ครับแต่ว่าสายพันธุ์ที่ออกลูกให้เห็นที่ลาดกระบังนะครับ ก็คือสายพันธุ์ลัมโบนะครับนี่ครับต้นที่อยู่ ด้านหน้าผมนะครับขออนุญาตชี้นะครับนี่ครับเป็น ต้นองุ่นสายพันธุ์ลัมโบนะครับโดยด้านล่างจะเป็นตอป่านะครับน่าจะเป็นหนึ่งหกหนึ่งสาม แล้วก็เสียบ ยอดนะครับเป็นองุ่น สายพันธุ์ลัมโบมาให้เรานะครับตอนนี้ที่ ข้างบ้านเรานี้ครับปลูกไว้มีทั้งหมดนะครับหลายสายพันธุ์นะครับยกตัวอย่างก็คือมีลัมโบนะครับมีบิ๊กเพอร์เลต แล้วก็สวิปเคเลตนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร สายพันธุ์อนูต้านะครับแล้วก็มีไบโคนัวนะครับแล้วก็ แบ็กโอปอนะครับ มีเกือบทุกสายพันธุ์นะครับตอนนี้นะครับกำลังจะทำ องุ่นกระถางอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้ซูมดูให้ดูก่อนครับจะทำองุ่นกระถางวันนี้นะครับเช้านี้เลยนะครับจะทำครับ มีทั้งหมดสามสายพันธุ์ที่จะลงนะครับก็คือสายพันธุ์อ่าวิเลตนะครับแล้วก็ไบโคนัวแล้วก็อนูต้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับในส่วนของ อ่าผลผลิตที่ได้จากมีตัง MT8 นะครับว่า เริ่มต้นเดิมทีเราปลูกแล้วเราใส่ปุ๋ยอะไรนะครับเราบำรุงต้นยังไงนะครับรวมไปถึงผลผลิตที่ได้นะครับ มันเกิด ระยะเวลากี่เดือนเราได้ผลจริงไหมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชาวองุ่นมือใหม่นะครับหรือว่า พี่น้องชาว Facebook หรือว่าพี่น้องชาววัวที่ติดตามมีตังบรามันฟาร์มนะครับก็ รับชมไปด้วยกันนะครับรับฟังไปด้วยกันครับอันดับแรกนะครับ ขออนุญาตนะครับ โชว์ผลงานก่อนนะครับว่านี่ครับเป็นไงบ้างครับ สายพันธุ์ อ่าแลมโบนะครับ จะไปชมถัดไปเลยครับนี่ครับ เป็นองุ่นสายพันธุ์แลมโบนะครับนี่ครับช่อนี้ที่เขาเข้าสีเร็วเนื่องจากว่าโอเคหนึ่งก็คืออ่าด้านข้างมันเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าได้รับแสงแดดเร็วนะครับข้างบ้านคือเขามีความโล่งนะครับมีความโปร่งนะครับทำให้องุ่นช่อนี้ได้รับแสง อ่าตลอดเวลาช่วงเช้านะครับรวมไปถึงทั้งวันนะครับเขาอาจจะเข้าสีเร็วกว่าอ่าช่ออื่นนะครับ ช่อแรกที่ออกเลยคือคือช่อนี้นะครับนี่ครับ ช่อผมที่ผมรีวิวทุกวันทุกวันก็คือช่อนี้ครับ เขาเริ่มเข้าสีก่อนแล้วก็ติดช่อดอกก่อนนะครับก็ อายุเขาอยู่ประมาณสองเดือนนะครับหลังจากที่เขาติดช่อครับ นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการคร่าวๆหลังจากที่เราได้รับ ต้นพันธุ์มาเราดูแลยังไงจนถึงออกลูกนะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ อันดับแรกเราแนะนำต้นองุ่นก่อนนะครับ ว่า สายพันธุ์ไหนก็ช่างนะครับ แต่ว่านี่คืออันนี้คือลักษณะของ องุ่นตอป่านะครับนะครับองุ่นตอป่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตตั้งนะครับนี่ครับเป็นองุ่นตอป่านะครับ ลักษณะใบเขาจะหยาบนะครับ นี่ครับเป็นองุ่นตอป่าใบลักษณะหยาบ อันนี้ผมกำลังจะเอาเตรียมไป เสียบยอดนะครับ ก็คือเขาจะมีความสากนะครับ นี่ครับเป็นมีความสากมีความหยาบของอ่าองุ่นป่าหรือบักกิ้งโกยบ้านเราภาคอีสานนะครับนี่ครับ อันนี้คือองุ่น ตอป่าที่จะมาเสียบกิ่งพันธุ์ดี ยกตัวอย่างเราปลูกองุ่น แล้วเรามีกิ่งพันธุ์ที่ดีนะครับ หรือว่าเรามีตออยู่แล้วนะครับ เป็นองุ่นพันธุ์ดีทั้งหมดเป็นพันธุ์ดีหมดแล้วนะครับ ผมก็จะเอากิ่งแก่จัดนะครับ หรือว่าที่มียอดตาที่สมบูรณ์ แล้วมาเสียบตรงปลายตัวนี้ครับ ก็คือเราตัดแล้วก็เสียบแล้วก็ใช้เทปพันนะครับ อันนี้คือกิ่งป่านะครับ ถัดไปเป็นองุ่นพันธุ์ดีหมายความว่าอะไร ด้านล่างนี้เป็นตอป่านะครับ ทีนี้เขาเสียบมานะครับนี่ครับเขาเสียบมา เสียบมานะครับ ก็เป็นองุ่นพันธุ์ดี อันนี้อันนี้สายพันธุ์ไบโคนัวนะครับนี่ครับที่ผมจะนำไปใช้ในการทำ องุ่นองุ่นองุ่นกระถางนะครับนี่ครับ ลักษณะใบเขาจะต่างกันนะครับ ก็คือเขาจะเป็น ใบที่มีความเรียบแล้วก็ นี่ครับมันจะต่างกันครับ มันจะมีความสากกับความเรียบนะครับ แล้วก็ตามสายพันธุ์ ถ้าเราซื้อมาจากเขาเรียกว่าอะไร จากกลุ่มหรือว่าเพจที่ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ เราจะโดนหลอกนะครับนี่ครับ ถ้าเราซื้อมาปุ๊บข้างล่างเป็นใบหยาบข้างบนออกมาแล้วมันมีความละเอียดนี้โอเคเราก็มั่นใจว่าอย่างน้อยมันเป็น อ่าองุ่นพันธุ์ดีมาแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นหยาบทั้งหมดเหมือนต้นนี้นะครับหยาบนะครับหยาบหมดเลย ก็แสดงว่าเราโดน ผู้ขายหลอกมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือเราแนะนำในส่วนของกิ่งองุ่น อันนี้คือตอป่านะครับตอป่าหนึ่งหกหนึ่งสาม ทีนี้นะครับเราก็จะแนะนำ นะครับขออนุญาตนะครับวาง อันนี้ก็ นี่ครับขออนุญาตนะครับนี่ครับ เป็นองุ่น ผมมีสามสายพันธุ์ที่กำลังกำลังจะลงนะครับ มีไบโคนัวอนุต้าแล้วก็ในส่วนของวีเลตนะครับนี่ครับ ใบเขาจะเป็นนุ่มๆนะครับ แล้วก็มีความเรียบนะครับ ทีนี้ผมใช้ปุ๋ยอะไรเริ่มตั้งแต่ถ้าเป็นตอลักษณะทรงนี้นะครับ ก็คือที่เราได้รับกิ่งพันธุ์มาจากผู้ ผู้ขายเนาะเราจะทำยังไงต่อคือผมก็จะอนุบาลไว้ประมาณสองวัน จากนั้นผมก็จะเตรียมดินร่วมไปด้วยร่วมระหว่างที่ผมสั่งนะครับ ผมจะเตรียมดินไปด้วยนะครับ ก็คือผมจะใช้ในส่วนของหนึ่งก็คือ ใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูหมักกับ ขี้วัวแห้งนะครับ หมักไว้นะครับ ทิ้งไว้เกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใช้ดินนะครับ ผมก็ไม่มีนะมันจะว่าเป็นดินลาดกระบังผมก็ซื้อดิน ซื้อดินเกรดดีหน่อยนะครับ แล้วก็สามอย่างนะครับ ก็คือผสมกันมี ใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปู ใบก้ามปู แล้วก็ในส่วนของไอตัว มูลวัวนะครับ มูลวัวแห้งหมักเราเรามาหมักนะครับ แล้วก็ดินครับ สุดท้ายที่ผมขาดเลยไม่ได้คือนี่ครับมูลไส้เดือนนะครับนี่ครับมูลไส้เดือน อันนี้ไม่ได้โฆษณาขายนะครับ แต่นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์จากมีตังครับ MT8 เราที่เราเลี้ยงมูลไส้เดือนอยู่ทั้งหมดสิบห้าถาดนะครับ แล้วก็เราก็ร่อนเป็นมูลไส้เดือนนี่ครับมูลไส้เดือนที่เราได้นะครับเขาจะมีความนุ่มนะครับนี่ครับมีความนุ่ม เอามาใส่กับแปลงองุ่นแล้วก็ผสมกับดินปลูกนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ เริ่มตั้งแต่เราปลูกนะครับ สมมุติว่านะครับเมื่อว่าเราได้องุ่นกิ่งพันธุ์มาเราก็จะเตรียมดินลงปลูก ทีนี้ระยะเวลาหนึ่งเดือนเราจะทำยังไงในการดูแลรักษาเขา ก็คือเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ครับยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ หยิบหยิบหยิบมือหนึ่งนะครับ ในการโรยข้างๆนะครับ ประมาณศอกนะครับ อย่าไปโรยโรยโคนต้นนะครับ ให้โรยที่ห่างจากโคนต้นประมาณศอกหนึ่งครับ หยิบเดียวนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วก็รดน้ำถัดไปองุ่นได้สองเดือนขึ้นไปนะครับ เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับนี่ครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ก็คือปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกสิบหกนะครับนี่ครับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับนี่ครับนี่ครับนี่คือต้นพันธุ์เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่คือต้นพันธุ์ ถ้าเราลงปลูกปุ๊บเนี่ย เราจะดูแลโดยการใช้ปุ๋ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเดือน เดือนที่สองนะครับ เริ่มก็คือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอก็คือสิบหกสิบหกนะครับ ถัดไปถ้าต้นพันธุ์เขาเขาได้เขาเรียกอะไรนะเขาได้สะสมอาหารแล้วเริ่มโตแล้วสามถึงสี่เดือนเนี่ย ผมจะเริ่มปลูกให้ปุ๋ยสูตรนี้ครับแปดยี่สี่ยี่สี่นิดเดียวนะครับนิดเดียวลองดูต้นก่อนว่าต้นเขาแก่ยังนะครับรวมไปถึงนี่ครับสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับนี่ครับมีปุ๋ยแค่สี่สูตรเองครับ ก็คือถ้าระหว่างหนึ่งเดือนจนไปถึงสามเดือนนะครับปุ๋ยสองสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกับสิบหกสิบหกถ้าองุ่นเข้าสีแล้วเราคือปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่กับสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ระหว่างที่เขาสองเดือนนะครับหนึ่งเดือนไปถึงสองเดือนเราจะใช้อะไรบำรุงดินเขาบ้างนะครับ ก็คือมีนี่ครับมูลไส้เดือนนะครับ ใช้มูลไส้เดือนนี่ครับใช้มูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนนี่ครับโรยที่โคนต้นเขาเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำเทคนิคอย่างหนึ่งในการดูแลต้นองุ่นนะครับ เราต้องรดน้ำหนึ่งครั้งช่วงเช้านะครับ ถ้ามีเวลานะครับอย่าไปรดทั้งเช้าและเย็นนะครับ เนื่องจากว่าช่วงเย็นมันจะมีความชื้นนะครับ เพื่อนนำไปใช้ไม่หมดหรือว่ามันจะเกิดเป็นโรคเยอะนะครับ มันต้องใช้ระหว่างวันนะครับ อันนี้ไม่ได้มีซีรีมากมายนะครับ แต่ว่ามันจะมีเชื้อโรคมานะครับ สุดท้ายเลยระหว่างหนึ่งเดือนจนไปถึงอ่าช่วงช่วงอะไรครับ ช่วงสี่ถึงห้าเดือนเขาจะเริ่มแตกช่อแล้วครับของผมนะแลมโบนะครับ ผมจะใช้น้ำหมักอันนี้ทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ น้ำหมักปลาทะเลใช้สูตรไหนก็ได้ครับ อันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะครับ อะไรก็ได้นะครับ เป็นน้ำหมัก น้ำหมักพ่นทางใบนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยครับธาตุอาหารรองนะครับนี่ครับธาตุอาหารรองนี่ครับผมซื้อมาซองละห้าบาทนะครับธาตุอาหารรองซองละห้าบาทนะครับนี่ครับยี่ห้อเมสเซจนะครับหรือยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่เราหาซื้อได้นะครับ ก็คือเป็นพ่นทางใบนะครับ บอกเขาว่าขอซื้ออ่าปุ๋ย ทางใบนะครับนี่ครับเราก็ใช้ นี่ครับผมใช้ตัวนี้ครับผมมีข้างบ้านครับเม็ดเศษนะครับซองละห้าบาทผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับใช้ซองเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับ ลองดูครับนี่ครับทางดินก็มีอะไรบ้างทางดินก็มีปุ๋ยอยู่สี่ตัวนะครับ มีปุ๋ยสี่ตัวยี่ห้าเจ็ดเจ็ดสิบหกสิบหกแปดยี่สี่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด ทีนี้องุ่นเขาจะออกลูกช่วงไหนนะครับองุ่นเขาจะออกช่อแรกนะครับของผมเนาะที่ผมสังเกตดูผมไม่ได้พุนนะครับถ้าองุ่นที่ดีมันต้องพุนนะครับมันจะได้ออกหมดแต่ว่าผมไม่ได้พุนนะครับเนื่องจากว่ามันออกมาแล้วนะครับก็คือนี่ครับ องุ่นช่อนี้ไม่ได้พุนนะครับถ้าพุนนะครับนี่ครับให้ดูนะครับนั่นนี่คือ ช่อดอกแรกลักษณะประมาณนี้ครับถ้าออกมาครั้งแรกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ครับนั่นครับนะครับ นั่นคือช่อขององุ่นที่เขาออกมาที่ผมเจอครั้งแรกตอนช่วงเดือนห้าเดือนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนะครับ นี่ครับ นะครับซูมซูมนะฮะนะฮะนะครับข้างบนครับนะครับ คือห้าเดือนเขาจะออกมาเป็น ช่อลักษณะตามด้านบนแล้วก็ตัวนี้ก็คือชุบพวงนี้ครับ คือเราจะให้ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรที่ว่าครับแปดยี่สี่ยี่สี่สิบสามสามยี่สิบเอ็ดแล้วก็ที่ขาดได้ไม่ได้คือระหว่างที่เราปลูกนะครับมันจะมีโรคนะครับ ถ้าเราไม่มีหลังคามันจะมีแอนแทรคโนสลาน้ำคงน้ำค้างอะไรสารตะที่มันจะเกิดครับแต่ว่าสิ่งที่ ผมมีโรงเรือนอยู่แล้วนะครับผ้าใบอยู่แล้วมันเป็นโรงเรือนเก่าสำหรับการปลูกเมลอนผม มันจะมีเพี้ยนะครับนี่ครับผมจะพาไปดูเพี้ย ตอนนี้ผมกำลังเป็นปัญหาผมอยู่ครับตอนนี้นี่ครับเพี้ยนะครับเพี้ย เพี้ยขาวๆนี่ครับเพี้ยเพี้ยเยอะมาก นี่ครับเพี้ยเยอะมากมันจะทำให้ใบพวกนี้ครับ ใบหยิกใบงอใบสารตะที่มันจะเกิดครับนี่ครับมันจะเป็นปัญหาทีนี้ผมก็เลยทดลองครับ สามอย่างนะไม่เหมือนกัน เพื่อจะเป็นแนวทางนะอันนี้ก็คือผมมีเขาเรียกว่าสารเคมีนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาใช้นะครับ เพราะเราปลูกกินเองมีดแรกนะครับนี่ครับมีดแรกเราปลูกกินเองนะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับในการปลูกองุ่นของเราในมีดแรกนะครับผมอยากจะชิมเนาะว่าองุ่นมันเป็นยังไง ในส่วนของมีดแรกนะครับก็คือผมจะใช้นะครับนี่ครับมีหนึ่งผมจะใช้สามสูตรนะครับ แต่จะไม่ไม่ซ้ำกันเนาะสามวันทีสามวันทีนะครับวนกันหรือว่าหนึ่งวันสองวันก็วนไปนะครับจะไม่ฉีดพ่น รอบเดียวก็คือมีอะไรบ้างมีใบยาสูบ บวกกับเหล้าขาว น้ำสันไลล้างจาน แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับนี่ครับน้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็อันนี้คือสันไลนะครับนี่ครับวางให้ดูเลยครับแล้วก็ ใบยาสูบนะครับ แล้วก็เหล้าขาวนะครับนี่ครับในการพ่นนะครับ เราต้องการให้ องุ่นเรามีดแรกเป็นองุ่นปลอดสารนะครับ สิ่งที่จะกำจัดเพี้ยได้ก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูนะครับเพื่อที่จะให้ องุ่นที่เรา ทาน พวงแรกหรือช่อแรกหรือว่าองุ่นมีดแรกของเรานะครับที่เราปลูกไว้เราก็อยากจะลดรสชาติที่เราได้จากเขาก็จะ แบบ ความเป็นองุ่นจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้สารยืดช่อ ไม่ได้ใช้จิ๊บ แล้วก็ไม่ได้ใช้สไลด์เม็ดนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องชาวองุ่นด้วย คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวองุ่นมือใหม่หรือว่า คนที่อยากจะทำปลอดสาร แต่ว่าไอตัว อันนี้ครับสามอันเนี้ย ผมกำลังจะลองอยู่ แต่อันนี้ผมลองแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่ต้องพ่นนะครับสามวันทีผมก็พ่นสองวันทีผมก็พ่นแล้วแต่ ต้องพ่นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสารอาหารทางใบหรือว่าน้ำหมักปลาทะเลก็ไม่ได้ราดรดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวองุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ที่ผมกำลังทำก็คือนี่ครับ วัวองุ่นสายพันธุ์อนุตานะครับ ตัวนี้ครับโตมาแล้วนะครับ ก็ กิ่งซ้ายขวาเป็นกิ่งอาร์มนะครับนี่ครับ แตกไปแล้วครับ แล้วตัดยอดแล้วให้วิ่งไปทางนู้นนะครับ ให้ไม่สุดหน้าประตูแล้วก็ตัดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวองุ่นมือใหม่ด้วยนะครับ รวมไปถึงพี่น้อง องุ่นมือเก่า แล้วก็ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านองุ่น คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์หรือไม่ก็ฝากขออภัยแล้วก็แนะนำด้วยนะครับ จาก มีตัง MT8 องุ่นลาดกระบังองุ่นข้างบ้าน ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ เราจะสรรสร้างสิ่งดีๆ ให้พี่น้องชาวองุ่น แล้วก็ ทำคลิปเรื่อยๆมาฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้พี่ศรีมีตัง MT8 ขอกราบลาไปก่อนกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ